ครับนะนี่นะไม้เลื้อยออกครบเซตนะครับนะดูนะครับ สวยๆไหมนะนี่ 3.5 เซนเบ็ด 1 โอนะครับนะตัวนี้ 5 เซนเบ็ด 2 โอ 6 เซน เบ็ด 4 โอนะครับนะนี่3ตัวเลยนะครับออกพร้อมลุยเลยนะครับนะเร็วๆนี้เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาดู action 3.5 ก่อนนะครับนะงานปลาช่อนนะ งานปลาช่อนนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้เห็น action นิดนึงนะครับนะ ดูได้ให้จบคลิปเลยนะครับนะนี่โอ้โห ตีไปสบายๆครับนะปั่น ต้องนี่ครับนะเลื้อยมา เป็นงานเลื้อยนะครับนะ มีน้ำออกปีกด้วยนะครับนี่ 3.5 เซนงานปลาช่อนนะสายลุยได้หมดครับนะไม่ต้องกลัวนะครับตัวนี้ออกแบบเพื่อลุยเลยนี่ นะครับปั่นรอบ6นะครับผมตีอยู่รอบ6นะครับนะตอนนี้ นะนี่งานปลาช่อนนะครับนะไม้หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดู5 เซนบ้างนะครับ5 เซนเบ็ด 2 โอนี่ครับนะ ปั่นมาสบายๆนะครับเดี๋ยวมาดู5 เซนเบ็ด 2 โอนะครับนะ มาดู5 เซนเบ็ด 2 โอนะครับ ตัวนี้ตีชะโดได้ด้วยนะ สายจะแรงกว่านะครับ นะ 3.5 เนี่ยงานสายเบาๆเลื้อยเบาๆนะครับนะตัวนี้นะครับเลื้อย นะครับ นี่นะครับปั่นสบายๆนะครับแต่ผมจะปั่นเร็วให้ดูนี่ครับนะถ้าปั่นเร็วนะ <coughs> ใครจะตีช่อนนะครับปั่นช้าสบายๆลุยหมายได้หมดนะครับนะน้ำหนักไม่ต้องพูดถึงการขึ้นน้ำตัวนี้ปรับการขึ้นน้ำด้วยนะครับนะ นี่โอ้โห 2 โอนะครับนะนี่5 เซนนะครับให้ดูไม้หนึ่งนะครับนะ ตีออกหมายอย่างนี้มันมากนะครับนะ โอ้น้าแดงนั่งปั่นสบายๆนะครับเหยื่อดีตีน้ำดังระวังขาดนะครับนะมาดูนะครับนะเดี๋ยวมาดูของใหญ่กันบ้างนะครับ6 เซนเบ็ด 4 โอนะครับ นี่ครับนะ6 เซนเบ็ด 4 โอ อันนี้ชะโดจ๋าๆเลยนะครับนะใส่เบ็ดชะโดพร้อมลุย โอ้ โห ลุยทุกหมายนะครับนะไม่ต้องกลัว แหนลุยได้ไหมได้สบาย นะครับผักบุ้งโอ้ ได้หมดนะครับออกแบบสายลุยเลยนะครับนี่ งานชะโดนะครับตัวนี้ นี่ปั่นรอบ6นะครับนะปั่นสบายๆนะ ไม้เลื้อยนี่นั่งตีสบายน้ำหนักตีไม่ต้องกลัวนะครับนะสบายใจนะครับนี่ ใจก็เร็วๆนี้เลยนะครับนะนี่เร็วๆนี้เลยนะครับนะสำหรับน้าแดงพรุ่งนี้ test เต็มระบบนะครับนะ test ทุกตัวเต็มระบบนะครับแล้วก็ เดี๋ยวส่งเหยื่อ กลับร้านเอ้าเล่นใต้น้ำเหรอ นะครับ ถ้าใครนะตัวนี้นะถ้าใครอยากจะเล่นใต้น้ำผมมีเทคนิคนิดนึงนะครับนะตีไปนะครับตีคอกนะครับสมมติคอกชะโดแล้วเหยื่อให้มันจมแล้วก็ตุกคัน นะเหยื่อสังเกตเหยื่อ นะก็ตุกแบบ เจ๊กอ่ะ นี่ เหยื่อจะลงอยู่ในใต้น้ำนะครับนะจะเลื้อยอยู่ใต้น้ำนะครับ เนี่ยลักษณะเหยื่อตัวนี้นะครับนะ6 เซนนะตีชะโดออกหมายแล้วเจอคอกนะครับนะเจอคอกทำไงนะว่าเราไม่มีเหยื่อปลั๊กไปนี่นะครับนะ ให้ดูลักษณะเหยื่อนะครับถ้าตีชะโดนะครับเหยื่อจะไปลักษณะนี้นะครับนะเหยื่อจะมาอย่างนี้นะครับนี่มันจะเล่นดึงอยู่ใต้น้ำนะครับนะถ้าใครจะขึ้นดาวเล่นขึ้นฝั่งขึ้นผิวน้ำก็ตกขึ้นมาเลยเหยื่อจะพลิกขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นเดี๋ยวดูตีใต้น้ำให้ดูอีกทีนึงนะครับนะปล่อยเหยื่อตกนะครับกระตุกเลยนี่ครับนะ กระตุก นี่ ยกปล่อยยกปล่อยอย่างเงี้ยครับนะเหยื่อจะลงอยู่ใต้น้ำนะครับนะ นี่ ตัวนี้ถ้าผมไม่ปรับหน้านะครับตัวนี้ลงน้ำลึกประมาณ1.50 เมตรนะครับแต่ตรงนี้น่าจะประมาณเมตรนึงแล้วนี่โอ้โหนะกวาดขยะมานะเดี๋ยวมาดูตีผิวน้ำให้ดูอีกทีนึงนะครับนะ ใครจะเล่นใต้น้ำตีคอกออกชะโดเจอชะโดตีคอกนะครับไม่รู้ทำยังไงไม่มีเหยื่อไป นี่นะ เหยื่อขึ้นน้ำตีปั่นเลยนี่ครับผมปั่นเร็วให้ดูนะนี่นะครับ6 เส้นนะครับ CO นะครับนะนี่สำหรับตัวนี้เล่นได้นะครับนะ สนใจก็ลุยได้เลยนะครับนะสำหรับไม้เลื้อยนะครับนะนี่6 เส้น นี่5 เส้นนะครับแล้วก็ 3.5 เซนใส่เบาๆเบ็ด 1O นะเบ็ด 1O 2O 4O นะครับนะสนใจก็ ลุยได้เลยนะครับเหยื่อดีตีน้ำดังระวังขาดนะครับ